เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่ง ติดต่อมาว่าอยากเรียนมวยไทยชัยสวัสดิ์ In October twenty twenty-one, one of my younger friend asked to learn Muay Thai with me. ขณะเดียวกัน เพื่อนสนิทที่เรียนมวยมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว ก็อยากจะมาทบทวนวิชา At the same time, my my old friend which we learn Muay Thai with the same teacher sixty years ago like to review the lesson. เมื่อเมื่อการเรียนดำเนินไป When the class go on, I try to think what is the movement and what is the strength of weapon that the young young person can do, but the old person cannot do. ขณะเดียวกันพอเริ่มเรียน ผมก็เริ่มเริ่มสังเกตว่าการเคลื่อนที่แบบไหนที่คนหนุ่มทำได้ แต่คนแก่หรือว่าคนสูงอายุไม่ไม่สะดวกที่จะทำ ขณะเดียวกันก็สังเกตว่าความแรงในการใช้อาวุธ ชนิดไหนที่ที่คนหนุ่มทำได้ดี แต่คนสูงอายุทำได้ไม่ดี แล้วผมก็มาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ผมเคยทำได้เมื่อตอนวัยหนุ่ม Then I compare with with myself what I can do when I was young.
ผมโดดสูงได้เท่านี้เมื่ออายุได้ ยี่สิบสาม ปี I can jump this high when when I was twenty-three years old. ผมสามารถกระโดดเข่านะครับ ภาพนี้เมื่ออายุ หกสิบ ปี โดดได้ แต่ว่าไม่สูงเท่าตอนอายุ ยี่สิบสาม ผมผมถีบได้นะครับ อันนี้คือภาพเมื่อเมื่ออายุ หกสิบ ปี This picture I I took when I I was sixty years old. I can kick, I can jump, but not so high like twenty-three years old. I can kick, I can reverse kick, I can I can make side kick about this high. ผมสามารถกระโดดเข่าแต่ไม่สูงเท่าตอนเมื่ออายุ ยี่สิบสาม สามารถเตะได้สูง สามารถถีบได้สูงเมื่ออายุ หกสิบ ปีนะครับ ภาพพวกนี้คือตอนอายุ หกสิบ ปี สำหรับในปีนี้ผมอายุ เจ็ดสิบหก ปี ผมไม่สามารถทำหรือว่าเตะกระโดดได้เหมือนอายุ ยี่สิบสาม ไม่ได้เหมือนอายุ หกสิบ ปีอีกแล้ว This year I am seventy-six years old. I cannot kick, I cannot jump like I was twenty-three years old or sixty years old, sixty years old anymore.
ดังนั้นผมจึงเลือกหัวข้อการเรียนหัวข้อแรก หรือเรียกว่าลูกไม้ อันแรกที่จะสอนให้เพื่อนเก่าขณะเดียวกันเป็นนักเรียนใหม่ เรียกลูกไม้อัสดรข้ามถนน จุดเด่นของอัสดรข้ามถนนคือเป็นเพียงแค่ยกเข่าขึ้นสูงและเหยียบลงไปเท่านั้นเองนะครับ หลบออกยกเข่าขึ้นสูง เหยียบลงไป จบเท่านี้นะครับ The first lesson I I start to teach my old friend, also my new student. It's called ลูกไม้อัสดรข้ามถนน When when the offensive punch, the defense the defensive only move out and lift up the knee and use the side kick to the outside knee of the offensive.
ครับผมเอาคำเดียวละเนาะตันตันของตันมึงเนี่ยเนาะ
เออเออ
เอาตัวมาตัวมาเออ
นี่เลย นี่เลย
ผมพักกันเอาคำเดียวละว่ากันเลยเนาะคนคนคนในตัวสู้เขาเนี่ยมาล้อเลยนะเอาหูเลยนะเอาเต้เลยคำเดียวนะเอาส่งบังกันเลย
เออ
บังเลย
ถ้ามันง่างมา
อีเนาะเนาะเออ
ถ้ามันง่างมาเขากลับเขา
ได้ได้เนาะเออ
ไปเลย
เออ
มีเวลาอย่างเขาแล้ว
เออเอาเอาผ่านนะเออ
เออ เนี่ยไปเลยเนาะ
คือที่ซ้ายก่อนที่ซ้าย
อ่าอ่า
คือซ้าย
เหมือนกันเออพักเยอะคำแรกเลยทำเลยครับครับที่เขาท่านฝึกเหรอนะเอาใส่ไปแล้ว
เออยี่หมดถึงจะนะ
ครับครับ
ยี่ถึงจะนะ
เออ
ถึงจะนะ
ไปแล้วไปแล้วเนาะแต่ไปเขาต้องพอมีนับดีอ่ะพอดีพอดีน่ะ
อ่า
ถ้าเขาไปล่ำไปกันเขาก็เสียแล้วคนเดียวเนาะเนาะ
แต่ถ้าถ้าหมดถึงจะครับ
เออ
หมดถึงจะนะเย็นแล้วก็ถึงเลย
ได้ได้ ได้เนาะสุดแขนเนาะมาเลยนี่ไปทางนี้เนาะเนี่ยเออเออได้ได้เอาที่ของท่านมึงนะเอาเอาคน
เออเออ เดี๋ยว
มาเนี่ยเออ
เดี๋ยวก่อนนะ
เออเออครับ
มีซ้ายอ่ะ
ใช่ให้ปัดนี่ก็ไปเลยเนาะเฮ้ยครูเป็นว่าเอานอกแขนปัดออกนะหน้านี้อ่ะ
เออ อืม
หน้านี้ก็ปัดออกปัดใส่ปัดขวาแล้วแต่เนาะนั่นมาไหนก็มาขวาแล้ว
ถึงจะ
ครับ
ถึงแล้ว
ไปไปเลยเนาะ
ใช่
เออเอาแล้ว
ดูระยะด้วยเนาะ
อ่า
ผมจะเข้าไปเรื่อยๆนะ
ครับ เนี่ยก็ได้ละเนาะ คือปัญหาของทีม
ขวาจังหวะนี้ล่มอ่ะ
อืม
ตรงตรงเขาเตะที่นี่
ทำกำนะเออ นี่ไทยถอยนี่มันสลบแน่นอนเนาะเนาะ
มันมีท่าต่อ
ทุบเลย
อ๋อ
แต่ยังมีท่าต่อจากนี้อย่างนี้นะ
เออเออ เดี๋ยวไปเอา
เขาเขาเท่าขวาแต่มันก็ตันแล้วเขาตัน
ใจพูดเราฟังไปว่า
อ๋อแต่ตอนนั้นเขาล่มละเตะตามละเขาคือเตะ
ไอ้ของแม่เนี่ยเขาหัว
เตะตาม
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยกะเนาะไทยถอยเนาะ
นี่เขาเตะตามละ
ใช่
คือเขาคิดไปหมดอ่ะ
เนี่ยเนาะมาเอาครับมา
ถ้าเตะถ้าเตะนักฟุตบอลนี่จะจัดเกมนะ
ได้ ได้ได้ อ่ะ หนึ่ง สอง เนี่ยถอย เนาะ แต่ว่าน่ะเนาะบางทีว่าบางทีว่ามันงามมันงามอยู่ที่ว่าเขาไปใกล้ไปไกลเนี่ยคือเขาจังว่าพอดีมันก็จะมีแห้งเนาะ
อ่า อ่าให้ผมเดี๋ยวผมเอาซ้ายขวานะ
ครับ
เอาเอาแต่จังหวะได้ได้ได้
โอ้ยอิ่มเลย
เดี๋ยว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 
เออ เออใช่
นี่นี่เข้าวงไหน
เนาะ อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
เอาหลังมือปั้นหลังมือ
สามนี่ก็
อ่าอ่า
นะ นี่ก็เข้ามานี่ก็
อ่า
เนาะ
เดี๋ยวซ้ายอยู่นะ
อ่า
ซ้ายผมถึงจะ
อ่าอ่า
ขวา
อ่า นี่ก็นะ
เออเออเออ
ก็กันนี่ก็อ่า จบมวย จบมวยซ้าย
ถ้าถ้าท่านทับมวยมันจะนี้
อ่า
ถ้าทับมวยก็จะเอามือขวาเป็นหลัก
อ่า
ถ้าถ้าถ้ามือขวาอยู่ข้างหลังในห้องเรียนขวา
ครับ ครับเพื่อขวา
เออห้อง
นี่ขวา
ห้องเรียนขวา
อ่าอ่า
ถ้ามือซ้ายอยู่ข้างหลังห้องเรียนซ้าย
อ่า เนาะ มันก็พอพูดจะสู้ว่าเขามาทางใดเนาะอ่าอ่า มันไม่เรื่องขวานะ ขวาก็มันยก เนาะ เรื่องมันต้องมันแต่ก่อนซ่อมผู้เหลือมาอ่ะเริ่มมองมันก็ดีกัน
อ่า
ซ่อมมาฮับตาอย่างเดียว
อ่าอ่า
พอซ่อมมาน้องรับไปไหน
อ่าอ่า
เขาไหนถูกปัดไปกับตอบโต้น่ะ
อ่า
พอเขาเขาถูกเขาถูกมันเขาก็เตะตาด้วยขวาเนี่ยนะเขาได้เนี่ย ใช่ขวาใช่ขวา